สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับช่อง Little Muslim อีกรอบนึงนะครับวันนี้เคยมีคอนเทนต์ว่าเรียนวันแรกครับวันนี้คือเปิดมหาลัยเปิดวันแรก ซึ่งแบบว่ามหาลัยขาดการแบบว่าขาดการเรียน onsite มาสองปีแล้วเพราะว่าเจอกับวิกฤตโควิดครับวันนี้คือแบบต้องแต่งตัวแต่เช้ามากตื่นก็ตื่นสายนี่ก็เวลาเหลืออีกสิบนาทีต้องไปแบบตึกมาเรียนไปเรียนในห้องกันเนี่ยต้องไปเรียนในห้องแบบเจอครับครั้งแรกครับที่แบบว่าต้องแบบเรียน on onsite ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปีก่อนอ่ะมีการเรียนออนไลน์เต็มๆเลยซึ่งแบบขาดโอกาสนี้มาเด็กทุกคนขาดโอกาสนี้ซึ่งปีนี้ไม่ใช่แค่มอนะที่ว่าได้เรียน onsite คือทุกทุกโรงเรียนทุกมหาลัยทุกทุกที่การศึกษาที่ไหนก็มีการเรียน onsite แล้วก็วันเนี้ยอ่าผมจะพาทุกคนไปพบกับว่าอ่าจะเรียนในมาเรียนในมอวันแรกอ่ะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะถามเพื่อนๆไปเจอเพื่อนๆเพื่อวันนี้ได้จะได้เจอเพื่อนๆทุกคนครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังแต่งตัวอยู่ครับ <laughs> สายหน่อยแต่งตัวก็จะไปแต่งตัวไปเรียนครับ ได้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับอ่าฝากไปได้เลยครับขอผมขอแต่งตัวแล้วก็ แต่งตัวใส่ชุดให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ไป let's go ไปดูกันเลย เหนื่อยมากเลยทุกคนวันนี้ตื่นเต้นมากคือแบบว่าแบบไปตื่นเช้าตื่นเช้าตื่นสายแล้วก็เวลา เหลือแค่สามนาที ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในลิฟต์ของ หอตึกหอพักอยู่อีก จะทันไหมเนี่ย ยังต้องหาห้องอีกเพราะว่าเนี่ยวันแรกการเรียนต้องหาห้องอีกอะ ขึ้นบันไดสี่ชั้นทุกคน เสียงบันได ตอนนี้เราก็ถึงห้องเรียบร้อยแล้วครับรอกำลังฟังอาจารย์สอนแล้วก็ตอนนี้ก็พูดมากแล้วก็ปิดคลิปก่อนนะครับ วันนี้ก็เสร็จเรียนวิชาคาบแรกนะครับ ก็จะบอกปัญหาเช้านี้ครับ ตื่นสาย ตื่นแปดโมง แล้วก็ออกออกเดินทางออกจากหอเวลาเก้าโมงตรงเป๊ะ พอออกเก้าโมงปุ๊บจราจรในมหาลัยพอเปิดเรียนเขาจะเคร่งครับผมก็ลืมใส่หมวกโดนจราจรวินัยนักศึกษาแต่เช้าวันนี้บอกบอกเลยว่านักศึกษาเช้าเนี่ยหลายคนมากที่โดนแบบโดนกฎจราจรวันนี้เช้าเนี่ยนี่ก็เสร็จเรียนวิชาคาบแรกครับก็ อาจารย์พาไปเลี้ยงครับทุกคนอาจารย์พาไปเลี้ยงต่อ บอกไล่นี่แล้วก็ถ่ายรูปก่อนที่เสร็จเรียนก็ถ่ายรูปก่อนจากตึกจากเรียนแล้วก็จะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆว่าวันเนี้ยเรียนวันแรกเป็นไงบ้างเออขอสัมภาษณ์เป็นวันเนี้ยสนุกไหมเรียน
วันนี้สนุกมากครับวันนี้ครับ ได้ได้ได้ความรู้เยอะมากครับวันนี้ครับ
โอ้นี่ครับ
วันนี้อาจารย์พาไปเลี้ยงครับ
โอ้โหนี่ครับเด็กๆนี่ดูดูเด็กศึกษาแต่ละคนเนี่ยอาจารย์พาไปเลี้ยงตลอด
รอรอไหมครับรอไหมครับ
โอ้โห เวนลูกเป็นไงบ้างวันนี้
ตื่นเต้นครับ
โอ้โหตื่นเต้นนะเรียนวันแรกเนาะได้เรียนในห้องในวันแรกวันนี้ เออ อ่าวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กับเพื่อนเอกอะไรนะ
อ่าอังกฤษ
อังกฤษครับอ๋ออังกฤษอ่าคณะคณะ
ศึกษาศาสตร์
ศึกษาศาสตร์วันนี้เรียนวันแรกเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ชิวๆค่ะวันนี้มาฟังเรื่องเกี่ยวกับการเรียนหลักสูตรเฉยๆแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มเรียนค่ะ
อ๋อแล้วมีปัญหาไหมวันนี้เจอจราจรอะไรไหม
ยังยังค่ะ
โอ้โชคดีไปขอบคุณครับนะเดี๋ยวนี่ต่อต่อเพื่อนคนต่อไปเนี่ยอ่าถามเพื่อนก่อนเพื่อนชื่ออะไรก่อน
อ่าชื่อจริงหรือชื่อเล่น
ชื่อชื่อเล่นอ่ะชื่อเล่นเพื่อนเพื่อนชื่ออะไร
ชื่อชิโน่ครับ
จิโน่อันนี้ชื่ออะไรครับเพื่อนคนนี้
ชิโน่ครับ
เนออยู่เรียนเอกอะไรครับ
อ่าเอกอ่าภาษาญี่ปุ่น
ภาษาญี่ปุ่นคณะมนุษยศาสตร์โอ้วันนี้เรียนเรียนเป็นไงบ้างครับวันเนี้ย
อ๋อวันนี้ก็ดีครับก็อาจารย์ยังไม่ได้ลงลึกเกี่ยวกับรายวิชาครับแต่ว่าเป็นการ
อ๋อ
พวกหลักสูตรแนะนำหลักสูตร
สนุกไหมเรียนวันแรกของการเรียน onsite
ก็สนุกครับเพราะว่ากว่าจะเปิดก็เราเรียนออนไลน์มาตั้งสองปี
โอ้แล้วปัญหาปัญหามีไหมวันนี้พอเรียนวันเนี้ย
นี่เหรอวันนี้ยังไม่มีครับ
อืมดีไว้ดีบางคนนักศึกษาวันนี้จะมีปัญหานี่ดีไว้ไม่มีปัญหานะ
ก็คงจะเป็นการตกลงเวลาเรียน
โอเคโอเค ขอ warp ได้ไหมอ่ะ
ว้าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้ง warp หน้าหน้าคลิปนะ โอเคโอเคโอเคขอบคุณครับ อ่าเอาถามเพื่อนชื่ออะไรครับเพื่อน
ชื่อเล่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับชื่อเล่นอ่ะ
ชื่อลูกตาลค่ะ
ลูกตาล
ชื่อมะปรางค่ะ
โอ้แล้วเรียนเรียนคณะไหนอ่ะ
คณะศึกษาศาสตร์ภาษาอังกฤษค่ะ
ทั้งสองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้แล้ววันนี้เรียนสนุกไหม
วันนี้เออก็รู้สึกดีค่ะที่ได้เจอเพื่อนแต่อาจารย์ก็ยังไม่เริ่มเนื้อหาค่ะผสมนิเทศอยู่
โอ้แล้วอยู่ตอนนี้อยู่ปีไหนกันแล้วอ่ะ
ปีสามค่ะ
อุ้ยรุ่นพี่ดิอ๋อรุ่นพี่แล้วขอ warp ได้ไหม
ว้าวได้ค่ะ
เอ้ยขอบคุณครับนี่เราก็มาอยู่มาต่อพอเสร็จสัมภาษณ์ที่ที่ตึกที่ตึกสิบเก้าก็ มาอาจารย์พามาเลี้ยงต่อนะครับ ต่อเลย อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน The Forest มาทำอะไรมาเรียนไหมหรือว่ามากินอ่ะเนี่ย
มากินค่ะหลักๆมากิน
โอ้ย
อาจารย์บอกว่าเรียนเสร็จก็มากินแล้วก็เลยมากิน
โอ้เรียนแต่วันนี้เรียนนานไม่เรียน
ก็แป๊บเดียว ก็สนุกกับอาจารย์ที่ปรึกษานี่
โอ้ความรู้สึกเป็นไงบ้างได้เรียนแบบ onsite วันแรกอ่ะ
ก็คือรู้สึกคิดถึงมหาลัยมากเพราะว่าไม่ได้มาเรียนในห้องมา
เพื่อนที่ตื่นว่า
คิดถึงเพื่อนไหมคิดถึงเพื่อนไหม
แล้วอ๋อเนี่ยอันนี้อันนี้เจอครั้งแรกนี่คนใหม่อ่ะเดี๋ยวคนใหม่เจอฟอยเป็นไงบ้างอันเนี้ยสนุกไหม
ก็ตื่นเต้นอ่ะได้เจอเพื่อนใหม่เยอะ เพิ่งเห็นหน้ากันเลยเนี่ย
ตาแข็ง
เรียนมาปีนึงแล้ว
โอ้โห
เพิ่งเจอกันปีสองอ่ะ
อยู่ปีนี่ปีสองใช่ไหม
ใช่
โอ้ย
อยู่ดีๆกลายเป็นรุ่นพี่แบบนี้
โอ้โห แล้วก็ถามว่าอยู่เอกอะไรอ่ะเดี๋ยวมีคนไม่ทราบว่าเอกอะไรเรียนอะไรก่อน
อ่า
เราเรียนอะไรอยู่นี่
เราเรียนคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาเศรษฐศาสตร์การประกอบการค่ะ
โอ้ ขอ warp ได้ไหมอ่ะ อ่าเดี๋ยว
ขึ้นไบโอเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้ง warp นะ
ทิ้งมาเลย
สนใจคนไหนเดี๋ยวไปทักในไอจีได้เลยนะครับทุกคนขอบคุณครับ บ ช่วงเวลาก็ช่วงบ่ายครับตอนนี้ก็เข้าเรียนคาบแรกบ่ายโมงครับเวลาช่วงบ่ายครับอาจารย์ก็เข้ามาแล้วก็ต้องแบบ ต้องคุยแบบเงียบๆนะอาจารย์อยู่ในห้องนะครับตอนนี้แต่อาจารย์ยังไม่เริ่มสอน อาจารย์แบบกำลังแบบช่วงแรกเข้าเข้าแบบจะจะจัดตารางการเรียนการสอนให้ไม่ตรงนะครับ ยังไงก็รับชมต่อไปครับวันนี้ก็คลิปการเรียนมหาลัยวันแรกก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครจะหนีไปไหน ไปแล้วก็ฝากฝากฝากคนดูด้วยฝากอะไรก่อน
ฝากติดตามช่อง
เออ ลิตเติ้ล
อันควีนซีด้วยนะคะแล้วก็อิทลิตเติ้ลมุสลิมนะคะ
โอ้ยลิตเติ้ลมุสลิมอะไร
อย่าลืมติดตามช่องเราด้วยนะคะ
เออ ขอบคุณครับ